ทุกคนสมูทตี้ฮะ ปากช่องเทศบาล 16 นะฮะเข้ามาในซอย ก่อนจะถึงเนี่ยหาบ้านสวนริมคลองนะทุกคน บ้านสวนริมน้ำเราพูดผิดหรือเปล่า บ้านสวนริมน้ำแล้วก็มีร้านสมูทตี้ตรงต้นซอยนะฮะชาเย็นเดี๋ยวเรามากินกันรสชาติเป็นยังไงบ้างต้องอร่อยอยู่แล้วแหละเพราะว่าสมูทตี้นี่เป็นแนว เป็นผลไม้ปั่นเนาะปั่นนมด้วยนะเนี่ย นะฮะ อร่อย อร่อยมากสมูทตี้มันต้องอร่อยอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่ามาปากช่องเราจะหาสมูทตี้ที่ไหนล่ะ ถูกไหมฮะ ก็ต้องมาเทศบาลซอย 16ค่ะฝั่งตรงข้ามออกมานั่งรถไฟมาขับรถมาก็แล้วแต่นะฮะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสถานีรถไฟปากช่องทุกคน มากินชาเย็นกันบ้าง ดูสิ นมอยู่ข้างล่างทุกคน ต้องคนหน่อยนะจ๊ะ อร่อย ชื่นใจทุกคน นะฮะ เลิศไหม Coffee Smoothie ไอศครีมนะฮะ อยู่คาเฟ่ นะฮะ อยู่คาเฟ่จ้ะทุกคนสมูทตี้ ชาเย็นก็อร่อยมาก สุดยอด ดูสิบรรยากาศกินที่บ้านสวนริมน้ำทุกคนห้องเลิศมากเลยเดี๋ยวไขกุญแจก่อนทุกคนจ้ะ จะได้ ลบเมมแล้วก็โพสต์บางคลิปเก่าๆลงไปบ้างแล้วก็ จะได้มีพื้นที่ถ่าย นะฮะ เพิ่มเติมทุกคน นี่ค่ะห้องเลิศไหม แอร์ฉ่ำๆทุกคน ดูสิครับ สวยเนาะ สวยมากดูสิทุกคนจ๋า เลิศมากนะฮะมีทีวีจอแบนทีวีตู้เย็นพร้อมฮะเดี๋ยวเราดูดวลเพลงชิงทุนไปกินสมูทตี้ร้านยูคาเฟ่ไปนะฮะแล้วก็ชาเย็นไทยไป นะฮะทุกคน อร่อยมากเขาบอก จากนี้ไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ไม่ไกลเนาะประมาณ 10-20 โล พรุ่งนี้เราทำอะไรดี ที่แน่ๆคือทำหลักสูตรก่อนสัก2 ชั่วโมงแล้วก็สอนออนไลน์2 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ ค่อยอาจจะไปเดินชมเมืองเขาปากช่องไหมหรือจะยังไงเดี๋ยวลองดูซิต้องนัดเพื่อนมาจากโคราชมาได้ไหมเขาจะมาไหม เขาก็ต้องทำมาหากินใช่ไหมฮะดูทุกคนสวยมากเลยอ่ะอย่าลืมทุกคนชาวโลกต้องมานะฮะ มันสวยมากบรรยากาศธรรมชาตินะฮะ นี่คือธรรมชาติจริงๆไม่ได้ขุดเพิ่มนะฮะเป็นคลองบ้านสวนริมคลองฮะทุกคนริมน้ำนะฮะ ริมน้ำต้องพูดอย่างนี้เลยนะฮะน้ำจากธรรมชาติ นะฮะทุกคน แล้วห้องพักก็จะเป็นห้อง ของเราได้ห้องที่แบบ เลิศที่สุดนะฮะเพราะอยู่ริมคลองที่สุดสวยที่สุดนะฮะ สวยมากๆอันนี้ต้นหูกระจงใช่ไหม ใช่ไหมฮะ ดูสิต้นใหญ่มากเลย มองนานๆแล้วเพลินนะทุกคนเนาะ เลิศมาก ออกไปก็ประมาณ 800-900 เมตรเดินลัดเลาะไปไม่ต้องเปลืองน้ำมันเดินออกกำลังกายทุกคนเนี่ยฮะ สุดยอดทุกคน เนี่ยฮะบรรยากาศ ส่วนตัวนะฮะ มีกล้วยด้วยเห็นไหม กลางคืนนี่มองเห็นดาวเลยนะทุกคน เลิศมาก ติดใจ ชอบใจสมูทตี้ยูคาเฟ่ สุดยอดทุกคน ฝากติดตามช่องพวกเราด้วยนะอย่างที่บอกว่าช่องของพวกเราเนี่ยเป็นช่องเล็กๆเติบโตไปด้วยกันเรื่อยๆนะฮะบางคนก็โอ้โหให้เกียรติกับช่องนี้มากเลย นะฮะ ได้มาบริการเวลาไปร้านรวงต่างๆโรงแรมเนี่ยเขาก็บริการเราอย่างเต็มที่เลยทุกคน นะฮะน่ารักมาก นะทุกคนดูสิ